สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องความรักของชาวพิจิก ผู้ซึ่งเกิดตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ ช่องเราจะแบ่งตามแบบตะวันตกนะคะ หรือว่าถ้าใครที่รู้ว่าลัคนาสถิตราศีพิจิก ก็ดูได้เลย หรือถ้าน้องๆคนไหนที่ ลองดูคลิปเก่าๆที่พี่ก้อยทำแล้วน่าจะตรงกับราศีพิจิก หรือว่าถ้ามีวันคลาดเคลื่อนกันนิดนึง แต่ว่าโดยหลักใหญ่ใจความในการทำนาย ค่อนข้างตรงกับราศีพิจิกของช่องพี่ก้อยก็ยึดราศีพิจิกดูได้เลยนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาชาวราศีพิจิก บทสรุปของความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะเหมือนกับที่ว่าชาวราศีพิจิกนี่ทำงานหาเงินกันเลย ชนิดที่ไม่ค่อย ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ มีแอบรอบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันนะคะ ทีนี้ มันจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาด้วยนะ คนเก่าก็เหมือนกับวางแผนจะกลับเข้ามาอยู่นะคะ อันนี้คือ ของเดือนที่แล้วนะ เหมือนเขาคิดยังไม่ค่อยตกนะคะ แต่ว่ามี2ทางเลือกเกิดขึ้นนะคะ จากเดือนที่แล้ว แล้วเดือนตุลาคมนี้ล่ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน คลิปของชาวราศีพิจิกเนี่ยช่วงปลายๆท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะทำสำหรับชาวคนโสดขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ก้อยจะทำ time stamp ไว้ให้ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ พี่ก้อยจะใช้ไพ่3สำรับนะคะ สำรับแรกเนี่ยจะเป็นไพ่ที่แทนตัวของชาวราศีพิจิกค่ะ สำรับที่2จะเป็นไพ่แทนตัวของคู่กรณีของชาวราศีพิจิกค่ะ แล้วสำรับที่3จะเป็นไพ่ที่ใช้ในการเชื่อมโยงระหว่าง ชาวราศีพิจิกกับ คู่กรณีนะคะ มาดูกันเลยว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีพิจิกเจอกับอะไรมาบ้างในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกยังคงทำงาน ให้ความสำคัญกับการทำงานอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมี King of Wands หรือ ราชาถือคทามานะคะ แล้วก็มี7ถ้วย แล้วก็มี5ถ้วย ทีนี้ไอ้7ถ้วยกับ5ถ้วยเนี่ย 7ถ้วยนี่ปกติจะหมายถึงการ ที่มีทางเลือกอะไรเกิดขึ้น มีช้อยในชีวิตเยอะหนึ่งอย่างละ อย่างหนึ่งก็คือว่าค่อนข้างจะคิดฟุ้งซ่านอยู่ ตรงเนี้ยพี่ก้อยเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงการคิดฟุ้งซ่านซะมากกว่านะคะ เพราะว่ามันมีไพ่5ถ้วย คือไพ่5ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนที่มีความทุกข์ใจ อยู่มองสิ่ง อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้ว ที่มันจบไปแล้วแบบเศร้าๆ ยังมีความเศร้าเหลืออยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าซีเรียสมากไหม ก็คงไม่อะนะ เพราะว่าชาวราศีพิจิกมีทางออกด้วยการทำงานนะคะ แล้วคู่กรณีของชาวราศีพิจิกล่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์ของเขา เขาไปเจอกับอะไรมาบ้างนะคะ คู่กรณีชาวราศีพิจิกได้ไพ่ 9เหรียญค่ะ แล้วก็มีราชินีถือดาบ แล้วก็มี8ถ้วย ทีนี้ในฝั่งของคู่กรณีชาวพิจิกนะคะ เขา ดูภายนอกเขาเหมือนกับ ใช้ชีวิตแบบ ก็มีความสุขของเขาไปนะคะ เหมือนจะอยู่ในภาวะโสดๆหรือไงก็ไม่รู้ได้นะนี่นะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขามีภาวะที่เหมือนเจอใครสักคนในความสัมพันธ์ที่ตั้งดาบใส่เขาอยู่ นะคะ แล้วใครคนนั้น น่าจะเป็นคนที่เดินออกไปจากชีวิต หรือเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มี8ถ้วยเกิดขึ้น มา แล้วตอนนี้ล่ะ ความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกของชาวราศีพิจิก สิ่งที่เจออยู่ปัจจุบัน เป็นยังไงบ้าง โอเค ดูดีค่ะ ชาวราศีพิจิกมีความมั่นคงทางจิตใจมากๆอยู่ช่วงนี้นะคะ แล้วก็รักตัวเองมากเลย มีไพ่4คทาขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ The Empress หรือจักรพรรดินีนะคะ ซึ่งเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็ มีความรู้สึกเติมเต็มได้ด้วยตัวเองเลยแหละ ตรงนี้นะคะ แล้วมีไพ่7เหรียญเกิดขึ้น ไพ่7เหรียญนี่คือเหมือนกับการ นั่งดู สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไป ไพ่นี้ก็นั่งดู อันนี้ก็ประเมิน ทั้งๆที่ในใจก็ยังมีความ ถึงตรงนี้จะเศร้าอะนะ แต่ว่าในที่สุดแล้วคือ เป็นคนที่หนักแน่นนะ เป็น ชาวราศีพิจิกตอนนี้มีสภาวะจิตใจที่ค่อนข้างหนักแน่น แล้วก็ นั่งมองอยู่เฉยๆบนบัลลังก์อะ ไม่ทำอะไรด้วยนะ เท่าที่ดูเนี่ย ดูดีค่ะ เพราะว่าตราบใดที่ ชาวราศีพิจิกยังรู้สึก มั่นคงในจิตใจแล้วก็มีความสุขกับตัวเอง พี่ก้อยว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ไม่น่าจะเหนือบากกว่าแรงนะคะ อ่ะแล้วคู่กรณีชาวพิจิกล่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คิดอะไรถึงใครอยู่นะคะ ว้าว เขา ได้ไพ่4ถ้วยนะคะ ได้ไพ่5ถ้วยเหมือนกันเลย <laughs> แล้วก็ได้ไพ่10เหรียญ เขายังมีความรู้สึกมั่นคงแล้วก็เหนียวแน่นกับคนที่ น่าจะจบลงไปแล้วด้วย พี่ก้อยคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าสมมติว่า ถ้ามันมีใครเข้ามาหาเขาตอนเนี้ย เขาจะไม่รับ ไม่ปฏิเสธด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าในใจเขา ยังมองสิ่งที่ล้มลงไปแล้วอะ ถ้วยที่ล้มลงไปแล้ว เพราะว่ามันมีความผูกพันทางใจอยู่ตรงนี้อยู่เลย อยู่กับคนที่เดินจากไปนะคะ แต่มองในอีกกรณีหนึ่ง เขาอาจจะตัดใจเดินจากใครบางคนไปทั้งๆที่ยังรักก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ แล้ว ขณะนี้ คู่กรณีของชาวราศีพิจิก คิดยังไง รู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกอยู่คะ เขารอชาวราศีพิจิก ซึ่ง ก่อนหน้านี้พี่ก้อยคิดว่าน่าจะมีการ ทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยมี5คทาขึ้นมานะคะ แล้ว เขาค่อนข้างจะรู้สึก เหมือนจะถอดใจอะนะ ขอพี่ก้อยดูหน่อยเถิดว่าทำไม ถึงถอดใจ โอเค ชาวราศีพิจิกสารภาพกับพี่ก้อยมา ว่าไปจบความสัมพันธ์กับเขามาหรือเปล่า แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาอะค่ะ เนี่ย มันมีไพ่เดท Wheel of Fortune ขึ้นมา แล้วเปลี่ยนแปลงแบบเยอะเยอะ แต่ถ้าถามว่าเขารอไหม เขารอ ต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ดี มีการรบพุ่งเกิดขึ้นก็ดี มีการเดินจากกันไปก็ดี แต่เขารออยู่เลย ทำไมเขาถึงรอนะ ถ้ามันจบกันจริงๆอะนะ เพราะว่าเดทนี่เป็นการจบแบบเด็ดขาดเลยด้วยซ้ำนะคะ เขามีอิสระที่จะไปแล้ว แล้วเขารอทำไม เขามีความผูกพันจริงๆด้วย เนี่ยค่ะ มันมีเดวิลขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย คือเขารอแบบนิ่งๆด้วย นี่ไง <laughs> มันมีไพ่ เห็นไพ่คู่ไหมคะ เป็นไพ่คู่ใบใหญ่ซะด้วยนะ มี Empress กับ Emperor เขารอคู่ของเขา ซึ่งนั่นก็คือชาวราศีพิจิก เขาจะคิดว่าเป็นชาวราศีพิจิกที่คู่ควรกับเขานะคะ แล้วก็พี่ก้อยว่าในอดีตที่ผ่านมา มันน่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ก็รุนแรงมากเลยล่ะ ชนิดที่ต่างคนต่างบาดเจ็บ แล้วก็เขาน่าจะเจ็บเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมี10ดาบเนี่ย มีคนนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ต่อให้นอนจมกองเลือดยังไง ไพ่ที่ขยายขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่เดวิล ซึ่งเขาก็ยังตัดใจไม่ได้อยู่ดี เขาถูกล่ามด้วยโซ่อยู่ดี โซ่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ มันจะหนักหนาสาหัส มันจะเจ็บแค่ไหน แต่มันก็มีอิทธิพลมากซะจนทำให้เขาไปไหนไม่ได้อยู่ดีนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องเจ็บได้ขนาดนี้ พี่ก้อยว่าเขาน่าจะมันมี justice ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่ขยายนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าพี่ก้อยคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความที่ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีพิจิกกับเขาอะค่ะ เขาคิดว่าเขาน่าจะได้ความยุติธรรมมากกว่านี้หรือเปล่า ดูอีก ความยุติธรรมนี่คืออะไรยังไง มันเหมือนกับว่ามันมีไพ่สอง เหรียญเกิดขึ้น คือมีการวนเวียน พี่ก้อยไม่รู้นะว่าในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่แน่ใจว่าระหว่างชาวราศีพิจิกหรือคู่กรณีเนี่ยมีใครสักคนที่ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตหรือเปล่า แล้วทีนี้ ขอหยิบอีกใบนะคะ น่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแล้ว คือมากกว่าชาวราศีพิจิกกับคู่กรณีเนี่ย น่าจะมีใครอีกสักคนที่เข้ามาวนเวียนแล้วก่อให้เกิดความคิดมาก แล้วก็เหมือนกับว่า ทำไมต้อง มี ทำไม มันไม่ยุติธรรมเลยนะ ทำไมไม่ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเจ็บ น่าจะเจ็บเยอะ ชาวราศีพิจิกไปมีคนอื่นเพิ่มเปล่าวะ หรือมีใครเข้ามา ต่อให้ชาวราศีพิจิกไม่คิดอะไรแต่เขาคิดนะคะ เนี่ย คิดเยอะอะ แล้วเขาจะทำอะไรหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คือสภาพจิตใจเขาค่อนข้างจะยับเยินมากอยู่นะ ลองดูก่อนนะ ว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่า โอ้ย ไพ่เดิมเลยนี่นะ มันมีพลังงานสองอัน <laughs> ที่มันสวนทางกันอยู่นะคะ เนี่ย ที่เขากำลังคิดอยู่ว่าจะซ้ายดีหรือจะขวาดี เขาน่าจะยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่า ใจหนึ่งของเขาเนี่ย เขาอยากจะกลับมา คืนดีกันน่ะ สามถ้วยคือการคืนดีคือการเฉลิมฉลองนะคะ เขาอยาก แต่มันก็มีไพ่ สี่ดาบขึ้นมาด้วยเหมือนกัน แต่ไม่ทำอะไร ขอพี่ก้อยดูหน่อยนะ ทำไมไม่ทำ เขารอ เขาต้องการที่จะ balance สิ่งต่างๆในชีวิตอยู่ อ๋อ นี่ พี่ก้อยว่า เขาน่าจะน้อยใจชาวราศีพิจิก มากอยู่นะเนี่ย เนี่ยมันมีไพ่5เหรียญขึ้นมานะคะ เขารออะไร เขารอที่จะ เขารอให้ชาวราศีพิจิกทำอะไรหรือเปล่าเอ่ย เขาบอกว่าเขาเหนื่อย เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกสร้างกำแพงให้เขาด้วยอะขึ้นมา แต่เขาก็ยังไม่ปล่อยนะ เขาก็ยังถือเอาไว้อยู่ดี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอดูใบ <laughs> ไอเนี่ย คือไพ่ The High Priestess คือ มันอาจจะมีใครอีกสักคนในความสัมพันธ์จริงๆด้วย เพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มันคือความรักที่หลบซ่อนหรือว่า ขออีกที มันมีใครที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือถ้วย โหย แปลว่าอะไรอ่ะ มีมากกว่า2คนแน่ๆเลยอ่ะ ดูท่านะ ในบางกรณีอาจ จะมีคู่กรณีของชาวพิจิกหรือแม้กระทั่งตัวชาวพิจิกเองนะคะ ในบางกรณีอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็ การกลับมาจะต้องมีการจบความสัมพันธ์ กับครอบครัวเดิมอะค่ะ ในตรงเนี้ยมันบอกว่างี้นะ แต่ดูเหมือนมันจะยังจบไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขายังคิดอยู่เลยว่าจะยังไงต่อดีที่ว่าเนี่ย โอเคแล้ว บทสรุปของความสัมพันธ์ เดือนนี้ พลังงานไม่ได้ต่างกันเลย มันจะมีการเคลื่อนไหว ของความสัมพันธ์เกิดขึ้น นะคะ แต่ว่า เห็นอะไรไหม นี่คือ ความหมายคล้ายๆกันเลยนะคะ สองเหรียญกับสองดาบ มันจะมีการที่จะต้องอยู่บนทางสองแพร่งต้องมีการตัดสินใจนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะตัดสินใจภายในเดือนนี้ไหม พี่ก้อยว่าอาจจะไม่นะ มันจะเป็นการหมุนเพื่อที่จะไปสู่การตัดสินใจ แต่น่าจะต้องใช้เวลาอยู่ เพราะว่ามันมี3คทาเกิดขึ้นนะคะ ขอพี่ก้อยดูนิดนึงว่าทำไมถึงต้องรอ เพราะว่ามีการวางแผนอยู่แล้วยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเคยทำอะไรก็ยังทำอยู่แบบนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่ามีการเคลื่อนไหวไหม มีนะคะ มีตรงเนี้ย เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ Major Arcana เป็นไพ่ใหญ่เลยล่ะ มีการเคลื่อนไหวแน่ๆ และมีคนที่วางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างอยู่ ทีนี้สิ่งที่พี่ก้อยเห็นก็คือมันเป็นการที่ตัดกันไม่ขาดจริงๆ เพราะว่ามันมีไพ่ Strength ขึ้นมา มันมีการวนอยู่ในเนี้ย เดือนนี้ก็ยังต้องรอกันต่อไป ตัดไม่ได้ ขออีกใบหนึ่ง มีคำแนะนำไหมเอ่ย ไพ่อยากแนะนำชาวราศีพิจิกว่ายังไงคะ <laughs> 3ถ้วยค่ะ ไพ่บอกว่าลองเปิดโอกาสให้ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามา เพื่อที่จะคืนดีนะคะ พี่ก้อยเห็นน้ำหนักของการคืนดีเข้ามาเพื่อที่จะขอคืนดีมากกว่าการอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้น ชาวราศีพิจิก บางคนน่าจะเป็นส่วนมาก น่าจะ ถ้าคืนดีได้ ไพ่บอกว่าคืนดี ลองดูนะ ลองให้โอกาสตัวเอง ลองให้โอกาสเขาดู นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ ถ้าคืนดีแล้วจะเป็นยังไง โอเค มีไพ่6ถ้วย 6ถ้วยคือการกลับมาของคนเก่าๆ เรื่องเก่าๆ สิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วนะคะ สรุปว่าถ้า ชาวราศีพิจิก ได้คุย ได้คืนดี ได้มีการปรับความเข้าใจกับคู่กรณีนะคะ เดือนตุลาคมเนี้ย ความสัมพันธ์แบบเดิมมันจะเริ่มกลับมานะคะ คนเก่าๆมาแน่ๆ คนที่จากกันไป คนเนี้ย 8ถ้วย ว้าว พี่ก้อยเห็นการวนลูปนะคะ ใครที่เบื่อแล้วอยากจะพอแล้วกับคนคนนี้ พี่ก้อยว่าน่าจะยังไปไหนไม่ได้นะ มันจะวนอยู่ก่อนนะ แต่ก็ไม่เลวนะ เพราะว่าพี่ก้อยไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรที่เสียหายร้ายแรงนะ ลอง ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสเขาด้วยนะคะ ทีนี้ถัดมาเรามาดูคนโสดกันค่ะ ชาวราศีพิจิก เดือนตุลาคมนี้ จะเจออะไรเนาะ ชาวราศีพิจิกคนโสดจะมีคนที่เก่งมากๆ เข้ามานะ อาจจะอายุน้อยกว่านะ หรือถ้ามีอายุมากกว่าก็จะเป็นคนที่มี นิสัยเหมือนเด็กๆร่าเริงเบิกบานสดใสนะคะ คนที่เก่งจริงๆ ทีนี้มันมีพลังงานของ Prince of Pentacles เข้ามา Prince of Pentacles เนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างสันทัดนะคะ ผิวขาว หรือผิวสองสีได้ ที่แน่ๆคือฉลาด แล้วอยู่ด้วยแล้วสดใส ดูดี ไหน <laughs> ไหนต่อ ดูอีกทีสิ ว่ามันจะคืบหน้าไหมอะเข้ามาแล้วยังไงต่อ พี่ก้อยแอบลุ้น คือเดือนเนี้ย น่าจะมีไม่ใครก็ใครอ่ะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ชาวราศีพิจิก ผู้ซึ่งเคยบาดเจ็บกับเรื่องความรักมาก่อนแล้ว ก็เลยสร้างกำแพงบางๆขึ้นมา คือมันจะทำให้ความสัมพันธ์ยังไปไม่ถึงไหนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะมีกำแพงตรงเนี้ย และมี Six of Pentacles ขึ้นมา Six of Pentacles ก็ จะเป็นเหมือนการมีการให้และการได้รับในความสัมพันธ์ ที่ น่าจะต้องถูกจับตามองจากชาวพิจิก อยู่นะว่า มันทัดเทียมกันมันเท่าเทียมกันหรือเปล่า หรือในอีกกรณีหนึ่งคือคนที่เข้ามาหาชาวราศีพิจิกเนี่ย เขาเข้ามาด้วยความที่เขาเคยบาดเจ็บกับเรื่องนี้ น่าจะมีใครสักคนเคยเจอความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมเคยให้ไปสมมุตินะ ชาวราศีพิจิกหรือว่าคู่กรณีเคยให้ไป10แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันอาจจะ2เนี่ย แล้วเขาบาดเจ็บมากจนกลายเป็นว่าพอจะไปเริ่มความรักครั้งใหม่หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ย จะมีการระมัดระวังและเฝ้าดูค่อนข้างเยอะว่า ฉันจะเจอแบบเดิมอีกหรือเปล่า มันต้องให้เท่าๆกันไหมรับเท่าๆกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันมี The Sun อยู่ น่าจะเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพิจิกเลยนะคะ ชาวโสดมาเล่าให้พี่ก้อยฟังทีนะว่ามีแบบนี้จริงหรือเปล่า น่าลุ้นมากเลย พี่ก้อยเอาใจช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ